ตายนะ ดูเลือดมาทันเวลาพอดี เอ้า กดอันตีบ่ทันเลยเพื่อน กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่ เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นโมเลนยืนเลนนะครับ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเนี่ยผมขึ้นไว้ให้นะครับ อี พี นี่เอายืนเลนไปก่อนครับ อี พี หน้าน่าจะเป็นฟาร์มนะโมเลนเนี่ย ชนเลนครับบักโจ๊กเกอร์ครับโห มันสื่อบักอย่างน่าอ่าสจวดนี่ยังไงนะครับ ไม่แน่ใจนะลืมชื่อมันแหละ หลักไม่ปั๊บมาเป็นซ้ายซอยเลยนะ เวฟก่อนครับเมา
First blood.
ขอเวลสี่ไปก่อนมังกรเกิด
An enemy has been defeated.
อืมไปโดนวะ
An ally has been defeated.
ไอ้ยังดีพลังแฝงเขายังไปยิงลาดมาได้ สิบสแต็กพอดีครับ เลี่ยงมาแต่บนเลย ต้นเกมกับว่าได้แย่ครับ ถ้าเล่นกับตัวแบบแข็งมีดาเมจนะ ดึงโดนนั้น เคลียร์บนก่อนนะครับ ค่อยไปเดินแก่งนะ ต้องหาเงินตลอดเวลาครับ เล่นโมเล่นเนี่ย ดึงโดนนั่นน่ะ บ่โดนได้ไงอะ ดูดซอง เอ้า ติดคอมโบผมพอดี พิกเกอร์ย่ำกับหม่อม มันกดอันเตีย <laughs> แกกดึงศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสียอันตีไปเดี๋ยวนะ ยิงบ่โดนเหรอ ไปเลยจ้า บ่มีฟิกเกอร์ครับแหลมบ่ได้นะ ผมฟาร์มอยู่ถิ่นฐานของเราดีกว่าครับ ดาบขี้นะครับชิ้นที่สอง บุญมันได้เยอะนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โดนจับด้วยปลาเขา
กำลังถูกส่งออกไป ช่วยดู
ดึงมาเนี่ย โอ้ดึงคลิป ดูเลือดก่อนนะครับผม
เลนกลางระวังด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แยกดึงโบโลนเลยอะ ไม่น่าจะรอดครับ ดูดสองสวยจริง ขอดับเบิลคิวละกัน อืมบ่โดนนะ เล่นผมท่านไหนเอ็นเลยอะ โจ๊กเกอร์มันตายครับไม่ต้องรีบก็ได้นะเรา หาฟาร์มอย่างอื่นกัน แย่งสแต็กครับ ดึงบ่โดนอีกแล้วล่ะแก๊ก ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละ อืมโดนนะเฮ้ย เคลียร์กลางก่อนนะครับ ผู้เล่นเถื่อนจัด เขามีสแต็กอะ เก็บสแต็กไว้ก่อนครับเรา โดนนี่ก็แตกดิ โดนจับนะผมว่า โอ้โหโดนไหนอยู่อีซ้ำ สลับเล่นเล่นแหละกันนะครับ ลงมาล่างนะ อยู่บนโคตรเหนื่อยเลยชนเล่นกับบักโจกนะ เหมือนมันจะสลับกันบ่ทันนะผม <laughs> เล่นง่ายครับข้างนั้นบ่มีซีซีนะ น่าหยิบจัดเลยครับโมเลนเนี่ย ดึงบ่โดนได้ไง เอาหลุดแล้วนี่เพิ่มดาเมจเนาะ ไปแล้วพอเล่นข้างนะ บ่ดึงผมก็บ่เล่นนะ มาเวทบัฟฟ้ามันดีกว่า บนโดนน่ะ ขอแหน่สักโตมาบ่ทัน เหงาเลย <laughs> เคลียร์ก็บ่ได้ บ่กล้าเคลียร์นำหมอ ตายนะ ดูเลือดมาทันเวลาพอดี เอ้า กดอันตีบ่ทันเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยสกิลสองไงนะ มันยังจับผมอยู่วะ มาได้ดูเลือดเลยครับ ยืนยาวๆอะ โอ้โห บับแดงกับโบเวนนะอยู่อีกด้วยเนี่ย โอ้ยอยากเล่นจัดดึงบ่โดนเลย โอ้ ทูดาเมจซะด้วย ไปแล้วฟอร์เรน โอ้ยนิดเดียว คลิปเบิร์ด โดนจับ เรียบร้อยจับสอง ดึงมาสวย ถึงตัวบางพอดี ตัวสาม อู้จะตายฟิกเกอร์ โอ้ดูดสอง บ่ทันเนี่ยผมมาแล้ว ตึงแล้วเริ่มตึงแล้วครับเริ่มตึงแล้ว มังกรต่อครับ แกกยืนอยู่เพียงนอ มา ช็อตนี้นะเมกา เสียหลังนะแกเขา อื้อหือ แรงเกิน โอ้ย เต็มกันหนีเลยเว้ยไม่มีใครเปิดไฟสักที ของก็จนหล่นนะผมนะ เอาแล้วมีไฟกันเกิดขึ้นแล้วไปแล้วฟอร์เรนไปแล้ว โอ้มันดูดเลือด ดูดมาดูดกลับบ่โกง เหลือสองสองครับ เหมือนอยากลองของ ต้องตั้งค่าใหม่แหละเลทเกมนะครับผม นับถือการกันบ้านของซุมหมออยู่ครับ สิบห้านาทีนะโอ้สุดครับ มันกันบ้านดีอะ รอเลี้ยวต้องตุยอะ บ่ซั้นชนะยากครับ เสียฟิกเลยผม มันอันติอีกแล้ว อันติเบิดแล้ว รอเลี้ยวก็รอเลี้ยวเถาะ โดนผลักก็ปลิวคือกัน อืม บ่ได้กลับบ้านเลยครับตานี้ กลับที่จอดับ ประมาณนี้นะครับ เอามายืนเล่นนะโมเลนครับ อี พี หน้าน่าจะเอาไปฟาร์มนะครับ ยังไงยืนเล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ ออกของกับแบบนี้เลยนะครับ ฟาร์มรัวๆ ไปเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ